กราบสวัสดีคนชาวราศีมังกรและคณามังกรนะคะ มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามาอัปเกรดกันดูดวงนะคะของชาวราศีมังกรและคณามังกรนะคะ ว่าความรักการเงินการงานของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ขอบอกว่านะคะ มันเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่พลังงานของคุณเพียงคนเดียวเนาะเรามาเป็นแค่แนวทางให้คุณได้รู้อืมได้ อ่าฟังเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอขอรายงานตัวนะคะแม่หมอน้ำอ้อยจบจากสถาบันโหราศาสตร์นานาชาติแห่งประเทศไทยจังหวัดนนทบุรีมีความเชี่ยวมีความเชี่ยวชาญความรู้ทางด้านไพ่ยิปซีเป็นอย่างดีนะคะใครที่อยากจะเข้ามาเข้ามาเช็คดวง อ่าส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยก็คลิกเข้าไปที่ข้างล่างนี้ตรงนี้นะคะใต้โพสต์ใต้คลิปข้างล่างนี้ก็จะเห็นรายละเอียดนะคะ ก็ไม่แพงค่ะค่าครูนิดเดียวนะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆส่วนตัวจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีมังกรและคณามังกรเรามาดูความรักก่อนนะคะ ความรักของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้แม่หมอจะรวม เป็นโสดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่รวมๆกันไปเลยนะคะ ถ้ามันตรงกับพลังงานของคุณก็ให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะคะก็เอาไปแยกแยะ ว่ามันเป็นพลังงานของคุณส่วนไหนนะคะแต่ถ้ามันไม่ตรงกับพลังงานของคุณก็อาจจะเป็นพลังงานของชาวราศีมังกรคนอื่นๆก็ได้ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เรามาเช็คดวงกันในช่วงมีนาถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาความรักความรักก่อนนะจ๊ะ ว้าว Knight of Cups เด็กถือถ้วยค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ Page of Cups เอ่อ Page of Pentacles เอ่อขอโทษค่ะ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้ แล้วก็ห้าดาบ Five of Swords แล้วก็ The Hierophant นะคะ อ่ะแม่หมอขอขยายไพ่ของราชินีถือถ้วยค่ะราชินีถือถ้วย ขอขยายไพ่ของห้าดาบห้าดาบคืออะไรคะครูบาอาจารย์คะ ห้าดาบ ห้าดาบคือ หนึ่งไม้หนึ่งคทานั่นเองนะคะ ความรักชาวราศีมังกรและคณามังกรแม่หมอเห็นว่า เอ่อคุณเนี่ย มีจิตใจที่จะเป็น ความรักที่มีมีความอบอุ่น คุณอยากได้ความรักที่อบอุ่นจริงจังจริงใจและให้ความยุติธรรมให้กับคุณได้ คุณอยากจะได้รับความยุติธรรม อยากจะได้รับความรักที่มันดู ที่มีความยุติธรรมจริงใจ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณจริงๆนะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร เนี่ยแม่หมอเห็นว่าคุณต้องการที่ความรักที่อยากจะอยู่ในในโหมดของความซื่อสัตย์ความจริงใจการแต่งงานการมั่นกันหมายก็ได้นะคะ ทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเห็นแต่การเอาชนะใจตัวเองเป็นคนที่เข้ามาไม่ซื่อสัตย์ที่เข้ามาหลอกลวงหรือเข้ามาไม่จริงใจให้คุณนะคะคุณต้องการที่จะตัดสินใจชัดเจนแล้วก็อยากที่จะหาคนคนนั้นที่ว่าอ่าคนที่คุณอยากจะ อ่าเริ่มต้นคนที่คุณคิดว่าคนนี้ถูกใจคนนี้โดนใจคนนี้อยากที่จะสัมผัสต่อคนนี้อยากที่จะดำเนินการความรักต่อไปเรื่อยๆอยากจะสัมผัสในความรักต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าอ่าแม่หมอเห็นคุณเนี่ยเจอแล้วนะอาจจะเจอในสักพักหนึ่งนะอาจจะแรกเริ่มหรืออาจจะได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันไปเริ่มในระยะหนึ่งแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าคนนี้ถูกใจคนนี้โดนใจคนนี้เป็นคนที่ ฉันพออกพอใจอยากที่จะเรียนรู้สานต่อไปนะคนคนนี้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้หรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันได้นะคะให้คุณไปสลับพลังงานกันเองเนาะ ทีนี้ไพ่เห็นว่าเพคนเนี้ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีความอ่า มีทัศนคติกว้างไกลมองโลกกว้างไกลเป็นคนที่มี มีความคิดก้าวไกลที่จะสามารถดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่มีแสงสว่างพัฒนาตัวเองไปได้มากขึ้น นะคะเพราะว่าเขาคนนั้นเขาเป็นคนที่รอคอยความหวังกับชีวิตมานานแล้วกับความรักมานานแล้วก็ได้นะเพราะว่าอดีตของเขามันเป็นอดีตที่เคยจบเคยพังเคยพลาดมาแล้วมันเป็นความทรงจำอดีตที่เขายังไม่เคยลืมเลยถามว่าเขารอกับอดีตเก่าๆคนนั้นไหมเขาก็รออยู่นะแต่ถามว่าถ้ามันเป็นอดีตที่มันเคยพังเคยจบมาแล้วที่มันไม่ success ต่อชีวิตของเขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณได้นะคะหรือคุณเองนั่นแหละนะคะคุณเองก็เคยจบความสัมพันธ์กับคนที่คุณเคยรักเคยชอบคนที่เคยคุณเคยรักคุณเคยมีอดีตกับเขามาแล้ว แต่ความรักของคุณมันจบไปแล้วมันพังไปแล้วมันมีแต่ความทรงจำมันมีแต่ความอ้างว้างความโดดเดี่ยวให้คุณได้คิด คุณพยายามที่เหมือนกับว่าคุณรอคนนี้นะ อ่ะแล้วแม่หมอจะขยายให้ดีกว่าถามต่อไปดีกว่าว่า คนที่คุณรอเนี่ยเขาจะกลับมาไหมคะ คนที่คุณรอนี่ชาวราศีมังกรเนี่ย เขาจะกลับมาไหมอดีตคนรักที่คุณคิดถึงอยู่ตอนเนี้ยใน อดีตเนี่ยเขาจะกลับมาไหม อันนี้เราถามถึงพลังงานคนเก่าก่อนนะคะ เจ็ดเหรียญ สองเหรียญ หกดาบ คนคนนี้นะคะที่คุณคิดว่าเป็นเป็นพลังงานเก่าๆเนี่ย เขากำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ว่าพิจารณา ในความรักอยู่ว่า จะเอายังไงดีนะ จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ คือในความคิดเจ็ดเหรียญเนี่ยนะ แม่หมอเชื่อว่า ถ้าไม่คุณเองก็เขาเองนะคิดว่าจะไปยังไงดีจะเอาต่อหรือจะพอแค่นี้จะสานสัมพันธ์ดีไหมเพราะว่าความรักที่คุณมีให้เขามันก็มีอยู่นะมันก็มี อืม คุณพยายามที่จะประคับประคองความรักครั้งนี้ไปด้วยก็ได้นะอยากที่จะ คือไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันลบล้างไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันจืดจางอยากที่จะประคับประคองไปอยู่เพราะว่าคุณคิดว่าความรักครั้งนี้มันไปต่อได้อยู่นะ อืมมันไปต่อได้อยู่คุณก็นิพิคิดพินิจพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ตริตรอง วางแผนในเรื่องของความรักคนเก่าๆคนนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไป แต่หกดาบนี้แม่หมอเชื่อว่ามันเป็นพลังงานบวกดีนะเป็นไพ่ที่ดีนะแม่หมอเชื่อว่าคุณพยายามที่จะ สานต่อ ผลัก ผลักหน้าน่ะผลักดำเนินชีวิตความรักอะไปข้างหน้านะให้มันไปต่อได้ถึงแม้ว่าคุณจะมีความเจ็บปวดมีอุปสรรคมากมายรอบล้อมเนี่ยดาบรอบล้อมคุณเยอะแยะมากมายแต่คุณคิดว่าคุณอยากจะไปต่อคุณอยากจะผลักดันตัวเองให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อให้ได้ นะถ้าสรุปไพ่ว่า ความสัมพันธ์ความรักของคุณในอดีตเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ได้ย้อนกลับมาไหมแม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณมันอยู่ที่คุณแล้วนะถ้าคุณคิดว่าเออคนคนนี้เขาดีต่อใจคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าที่ อ่า เป็นความรักที่ดีกับคุณมากกว่าที่ทำให้คุณเป็นทุกข์คุณก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะคุณก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปทุกอย่างนี้ไปให้ได้ นะ แต่ถ้าคุณบอกว่าจะปล่อยเลยก็แล้วแต่คุณเหมือนกันเพราะว่า พลังงานของความรักอดีตของคุณเนี่ยแม่หมอก็เชื่อว่าทุกคนมีอดีตเนาะอาจจะมีความผูกสัมพันธ์กันมาในอดีตก่อน นะก็ ถามว่ามันจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆไหมก็มีเหมือนกันนะคะก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วนะคะชาวราศีมังกรอ่ะทีนี้เรามาดูพลังงานใหม่ๆบ้างนะคะ พลังงานใหม่ๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีมังกร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัปเกรดในเดือนหน้าของคุณได้นะจะมีการอัปเกรดเดือนหน้าหรือทุกๆเดือน ให้กับชาวราศีมังกรแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้เรื่อยๆเช่นกันนะคะอ่ะเรามาดูพลังงานใหม่ๆคนรักใหม่ๆของคุณบ้างค่ะชาวราศีมังกรจะมีไหม ถ้าคุณจะปล่อยพลังงานเก่าๆไปแล้วพลังงานใหม่ๆคุณจะมีคนมาดามใจคุณไหมจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคอยดูแลเอาใจใส่คุณหรือเปล่า มีรักดีๆเข้ามาไหมคะ แปดดาบ อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะ แปดดาบมาเลย เก้าถ้วย The High Priestess อืม ขอขยายไพ่ของเก้าถ้วย เก้าถ้วยออกมาบอกอะไรเอ่ย ว้าว Page of Pentacles ขอขยาย The High Priestess สองใบค่ะ ขอขยายสองใบให้ The High Priestess นะคะ คืออะไรเอ่ย The Justice แล้วก็ไพ่ห้าไม้นะคะ พลังงานใหม่ๆของชาวราศีมังกรแม่หมอเชื่อว่า เอ่อ แรกๆเนี่ย คุณอาจจะมีความสับสนกังวลใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าทำไมมันมีแต่อุปสรรค ทำไมมันมีแต่ความที่มันเป็นไปไม่ได้ พอคุณก็อยากจะได้ความรักดีๆ คุณก็อยากจะได้ความรักที่อบอุ่นมั่นคงไปในอนาคตที่มันแน่วแน่แน่นอนในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาพอใจในจุดที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ เขายังไม่ได้ปกปักหลักฐานอะไรที่มันเจาะจงมาที่ตัวคุณคนเดียวเลยนะ เพราะว่าเขามีตัวเลือกเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะ ไอ้ตัวเลือกทุกๆคนที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นคนที่เหมือนกับมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเขาอยู่ตลอดเวลานะ อาจจะเป็น การเงินการงาน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เขาอยากที่ยังอยากจะสานต่อไปเรื่อยๆอยู่นะ เพราะว่าถ้าจะพูดถึงว่าเป็นพลังงานอีกแนวหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้เงียบๆ หรือเจ้าชู้ที่แบบว่า อืม เก็บอาการนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาเลือกได้นะ เป็นคนที่ อ่า เขาเหมือนมีคนในสต็อกเยอะนะ มีคนที่ให้ความสนใจเขาเยอะ มีคนที่ อ่า เขามาให้ความ อ่า ถูกใจสนใจให้ความที่ อ่า อยากจะได้เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรืออยากจะได้เขาเนี่ยเป็น เป็นคนรักอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเก้าถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเขาเหมือนมีอำนาจ เหมือนเขาเป็นคนที่เลือกได้ เป็นคนที่อยากจะให้คนมา support เขาแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะ ยังไม่ได้อยากที่จะจริงจังจริงใจอะไรกับคุณมากนะ อ่า คุณอาจจะเป็นตัวเลือกของเขาในในหนึ่งในจำนวนนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็คิดว่าเออ ถ้าใครอยากจริงใจอยากจะรักก็เข้ามานะ ก็เข้ามาเหอะนะ ผมจะเลือกเอง ผมจะตัดสินใจเองนะ เพราะว่าในจุดที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้แม่หมอเชื่อว่าเขายังไม่ได้โฟกัสที่ใครเลยนะ เขาเป็นคนที่แบบ อืม ค่อนข้างที่จะมีอำนาจ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนที่แบบ อืม อยากจะโฟกัสที่เรื่องของตัวเองซะมากกว่านะถ้าเป็นไพ่เสียนะอันนี้หมอจะพูดตรงๆถ้าเป็นไพ่เสียของเก้าถ้วยก็คือเขาจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็จะเป็นคนที่ รู้สึกจะ ไม่ค่อยจะโฟกัสในเรื่องของความรักมากเท่าไหร่นะเขาจะโฟกัสที่เรื่องของเขาเป็นส่วนใหญ่ซะมากกว่า นะคะในเรื่องของเก้าถ้วยนี้เนาะทีนี้ถ้าเป็นพลังงานใหม่ๆของคุณที่หมอพูดมานั้นเนี่ย เออ The High Priestess มันเป็นอะไรที่แบบสองแง่สองง่ามก็คือว่ามีทั้งด้านขาวและด้านดำคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้เปิดเผยยังเป็นอะไรที่ยังปกปิดซ่อนเร้นอยู่นะหรือว่าถ้าเป็นพูดอีกแนวหนึ่งก็คือภาษาไพ่จะบอกว่าอ่าคุณเป็นคนรักที่ยัง อ่า อยู่ในตัวเลือกอ่าอยู่ในขั้นตอนที่แบบ อ่าปกปิดซ่อนเร้นยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะนะคะยังเป็นอะไรที่คลุมเครือนะยังไม่ได้ชัดเจนเพราะว่ามันยังมีหลายฝ่ายหลายคนที่เข้ามาช่วงชิงเข้ามาเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งเป็นอะไรที่คุณจะต้อง ตัดสินใจนะจะต้องคิดจะต้องตัดสินใจจะต้องเลือกจะต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบให้รัดกุมเพราะว่าคุณต้องการความยุติธรรมคุณต้องการความชัดเจนเท่านั้นที่จะเป็นคนรักของคุณได้คุณก็มีความวิเคราะห์อยู่นะคะแม่หมอเห็นว่าคุณก็มีความวิเคราะห์มีการตัดสินใจที่มันเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดอยู่เหมือนกันเพราะว่า คุณคิดว่าถ้าเขาจะให้คุณเป็นความรักที่ไม่สัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนยังไม่เปิดเผยคุณก็พร้อมที่จะตัดจบตัดสินใจนะคะเพราะว่าคุณอยากต้องการที่จะเอาความชัดเจนจริงจังจริงใจเท่านั้นพร้อมที่อยากจะมั่นหมายอยากแต่งงานอยากเป็นครอบครัวที่ซื่อสัตย์มีความยุติธรรมเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาแบบมายื้อแย่งแข่งขันมาเป็นศัตรูกับคุณมาแข่งกับคุณหรืออะไรยังไงที่มันเป็นการขัดแย้งข้อโต้แย้งต่างๆหลายๆมุมหลายๆมองหลายๆปัญหาอุปสรรคคุณก็พร้อมที่จะตัดจะจบได้เหมือนกันนะชาวราศีมังกรนะอันนี้คือความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรนะคะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยคลิกเข้าไปที่ได้ข้างล่างหรือจะอ่าคลิกเป็นแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ข้างบนนี้เลยนะโทรเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะแค่หนึ่งวันนะคะรอแค่หนึ่งวันแค่นั้นเองนะคะอ่าถ้าคิวไม่เยอะนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของการงานบ้างนะคะการงานชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรคะการงาน Justice อ่าเก้าดาบ The Emperor นะคะขอขยายเก้าดาบหน่อยเก้าดาบออกมาบอกอะไรคะ เก้าดาบออกมาบอก The Fool ขอขยาย Justice อีกใบค่ะ Justice Justice ออกมาบอกราชินีดาบ อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะการงาน การงานชาวราศีมังกรและคณามังกรแม่หมอเชื่อว่าคุณ อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนจริงจังกับการงานของคุณแล้วนะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะ ไม่ได้ดั่งใจดั่งที่ควรการงานของคุณอาจจะมีความ เหมือนคุณแก้ไขปัญหามาตลอดเวลา นะเหมือนคุณผ่านอุปสรรคมาได้ ผ่านความร้อนความหนาวความเด็ดเดี่ยวความ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณผ่านมาแล้วมันดูเหมือนว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจมันยังไม่ได้อะไรที่คุณอยากที่จะต้องการจริงๆแหละนะคะ คุณก็อยากที่จะให้มันดูแบบมั่นคงถาวรเป็น งานที่คุณชอบคุณถนัด นะเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะทำตัวเหมือนกับว่าชิลๆหลั่นล้าแบบสบายๆแบบว่าเอ่อ ทำบ้างไม่ทำบ้างนะหรืออาจจะเที่ยวมากกว่า หรืออาจจะทำอะไรตามใจตัวเองซะมากกว่ามันก็เลยทำให้การงานของคุณสะดุดทำให้การงานของคุณมันไม่ได้ดั่งใจนะก็เลยทำให้คุณเครียดคุณกลุ้มแบบว่าคุณบางทีคุณก็นอนไม่หลับนะเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นงานที่คุณอยากที่จะฝันสรร สานฝันไปให้ถึงเป้าหมายนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเอาการเอางานอยู่แล้วนะแม่หมอเชื่อว่าชาวราศีมังกรเนี่ยอันนี้เป็นเป็นไพ่ของราศีมังกรตรงๆเลยนะคะก็คือราศีเมษ เออขออภัยค่ะราศีเมษนะคะราศีเมษเป็นเป็นเป็นคนที่มุ่งมั่นฝักใฝ่กับเงินกับงานนะกับความจริงจังกับชีวิตมากเลยนะชาวราศีมังกรจะเป็นลักษณะนี้นะทีนี้แม่หมอเชื่อว่าการงานของคุณจะมีโอกาสได้มั่นคงขึ้นนะ คุณจะมีโอกาสได้มีหน้าที่ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะถ้าเป็น ถ้าเป็นงานประจำนะมนุษย์เงินเดือนคุณก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือจะเป็น เลื่อน เงินเดือนขึ้นเงินเดือนนะเป็นผู้บริหารก็ได้เป็นผู้นำคนก็ได้หรือเป็นหัวหน้าคนอย่างนี้ก็ได้นะหรือเป็นคนที่ เป็นผู้นำคนนะเป็นผู้มีอำนาจในการสั่งงานคนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นการค้าการขายการนักลงทุนคุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะคุณจะมี ไฟมีแรงขึ้นนะมีการฮึดสู้ขึ้นแล้วก็มีอำนาจมีสิ่งที่คุณจะตัดสินใจได้เยอะนะแล้วเพิ่มพอกพูนทวีขึ้นได้เรื่อยๆนะเพราะว่าแม่หมอเห็นไพ่ของอัศวินถ้วยแล้วก็ The World แล้วก็อ่าเป็น The Magician นะคุณจะใช้ความรู้ความสามารถนะที่จะ ในความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะที่จะ เรียนรู้ฝึกฝนนะแล้วก็ใช้จิตสัมผัสจิตวิญญาณในตัวของคุณเนี่ยพร้อมที่จะ บุกตะลุยบุกบั่นฝ่าฟันไปกับการงานหน้าที่ของคุณเนี่ยไปได้ด้วยดีอาจจะเป็นงานออนไลน์งานโลกงานการเชื่อมต่อของอ่า The World นะมัน The World มันเป็นการเชื่อมต่อของอ่าการออนไลน์ก็ได้เป็นการเชื่อมต่อของเอ่อต่างชาติก็ได้นะงานใน ในจังหวัดก็ได้หรืออำเภอก็ได้นะที่แบบนี้มันคือความเป็นเป็นงานที่ไกลๆนะการเดินทางก็ได้อย่างเงี้ยคุณจะประสบผลสำเร็จนะ จะมี connection ดีๆให้กับคุณหรือว่าจะมีสิ่งที่คุณคิดว่าไอจิตวิญญาณของการทำงานของคุณจิตวิญญาณของการใฝ่รู้การฝึกฝนการเรียนรู้การ ถ่ายทอดวิชาการทำงานของคุณเนี่ยให้มันไปได้ด้วยดีประสบผลสำเร็จในอนาคตแน่นอนนะชาวราศีมังกรนะ งานของคุณแม่หมอเชื่อว่าคุณจะประสบผลสำเร็จในอนาคตแน่นอนนะคะ โอเคเรามาดูเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินเป็นอย่างไรบ้างในเมื่องานดีแล้วถ้าคุณจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูเรื่องของการเงินชาวราศีมังกรและคณามังกร กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็จะเป็นการอัปเกรดในคลิปต่อไปของคุณได้ฟังได้ชมอีก ถัดไปข้างหน้านะคะแล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะ การเงินชาวราศีมังกร แม่หมอใช้ไพ่สำรับเดียวตลับเดียวนะคะ แม่หมอจะไม่ใช้ หลายสำรับนะคะ เออขออนุญาตไพ่หล่นเมื่อกี้นะคะเรามาดูใหม่ การเงินชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง นั่นไงทำอ่าทำแพลนนะคะก็คือ ว้าวหนึ่งดาบ เจ็ดดาบเอาแม่หมอขอขยายเจ็ดดาบหน่อยคืออะไรเอ่ยการเงิน การเงินชาวราศีมังกรและคณามังกร เจ็ดดาบคือ The Justice ไพ่ Justice ขึ้นของชาวราศีมังกรนี่เยอะมากบ่อยมาก ขอขยายไพ่ Temperance นะคะ Temperance คืออะไร เป็นราชาถ้วยนะคะ King of Cups อ่าทีนี้เรามาฟังการเงินชาวราศีมังกรบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีมังกรแม่หมอเชื่อว่าไอ้สิ่งที่คุณอยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินเนี่ยสิ่งที่คุณ เ, เก็บออมเก็บหอมรอมริบหรือว่าหยาดเหงื่อของคุณที่เคย เคยสะสมมาเคยทำมาตั้งแต่ เนิ่นนานมาแล้วแหละนะคุณคิดว่าคุณอยากจะปรับเปลี่ยน คุณอยากจะปรับเปลี่ยนคุณอยากจะเก็บจะออมคุณอยากจะทำการเงินของคุณในครั้งนี้ให้มันดูมีกำไรพอกพูนพูนทวี มี อยากจะให้เงินมัน เพิ่มในบัญชีขึ้นอยากจะสะสมให้มันดู จากกำไรต่อกำไรไปอีกทอดหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ในความคิดของคุณคุณเป็นคนที่มีความคิดดีนะเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์ ดีเป็นคนที่แบบ ติตรองในเรื่องของการเงินดีมาก คุณจะแยก คุณจะแยกแยะบัญชีคุณจะแยกแยะเรื่องเงินค่าใช้จ่าย ค่ากินค่าอยู่ค่า จิปาถะในค่า ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคุณจะจัดการได้ดีมากชาวราศีมังกร นะคะเนี่ยคุณ อยากจะดูจริงจังเรื่องของการเงินให้มากแล้วแหละเพราะว่าไอ้สิ่งที่ คุณคิดว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องที่มัน เจ็ดดาบเนี่ย อาจจะมีใครเข้ามายืมเงินคุณแล้วไม่จ่ายคดโกงเงินคุณหรือว่าคุณไปทำเอ่อ คุณไปทำสิ่งที่มันมันเขาเรียกอะไรอ่ะแบบการเงินที่มันติดติดขัดขัดอะไรที่แบบ อันนี้พูดถึงว่าใน step ของถ้าเขามายืมเงินคุณนะ คนคนนั้นเขาก็อาจจะชิงเงินคุณหรือว่าไม่จ่ายคุณอาจจะหลบซ่อนไปหนีหายไปอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ไป ไปยืมคนอื่นหรือไป ไปชิงเงินเขาหรือไปยืมเงินเขาหรือไปทำอะไรที่มันเอออยากจะ คือไม่อยากจ่ายไม่อยากอะไรเนี่ย อืมหรือว่าเป็นหนี้สินอย่างเงี้ยคุณอยากจะ ทำตัวลอยเหนือปัญหาก็คือหนีปัญหาไปเลยอ่ะไม่อยากจ่ายไม่อยากอะไรแล้วคือฉันฉัน ฉันเบื่อนะฉันไม่อยาก ทำอะไรที่มัน ยุ่งยากไม่อยากทำอะไรที่มันดูแบบเออหนักกับปัญหาชีวิตนะคุณก็ เห็นไหมคุณคุณคิดนะคุณเคยคิดแล้ว คุณอยากจะเอาปัญหาตัวนั้นออกไปคุณอยากจะเคลียร์ คุณอยากจะทำให้มันถูกต้องคุณอยากจะทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้ว นะ แต่แม่หมอขอเตือนนะถ้าเกิดว่า ชาวราศีมังกร ไอ้สิ่งความยุติธรรม ที่มันเกิดขึ้นนะนะ ถ้าคุณไปทำกระทำใครหรือใครเข้ามากระทำคุณนะแม่หมอเชื่อว่า มันจะมีเรื่องไม่ดีตามมานะ มันอาจจะเป็น <coughs> ของเรื่องคดีของกฎหมายของ อัยการของศาลของอะไรที่มันจะตามมาแน่นอนนะชาวราศีมังกรถ้าได้ฟังคลิปของแม่หมอน้ำอ้อยแล้วก็ เอาไปเป็นแนวทางนะหรือว่าใครที่เริ่มต้นแล้วเป็นแล้วก็ ให้คุณเป็นแนวทางและเตรียม เตรียมรับกับปัญหาแก้ไขปัญหาให้ได้นะหรือ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เริ่มนะก็ให้ระวังตัวนะอย่าไปคิดที่จะทำสิ่งที่มันคลุมเครือกับตัวเองสิ่งที่มัน ปกปิดซ่อนเร้นหรือ ทำปัญหาให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะมันอาจจะมีนะการเงินของคุณมันจะมีนะมันจะมีแน่นอนแล้วเจ็ดดาบเนี่ยนะเพราะว่า อ่า มันจะมีเรื่องของ คดีความขึ้นมาได้ถ้าคุณทำในสิ่งที่มันผิดนะอ่าเรื่องของการเงินนะ อืมอ่ะทีนี้ เรื่องอะไรอีกอ่ะ อ่ะทีนี้ขอดูเรื่องของ สุขภาพแล้วกันนะสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ราชินีไม้ค่ะ The Temperance นะคะ แปดถ้วยขอขยายแปดถ้วยหน่อยแปดถ้วย แปดถ้วยเป็นแปดดาบ ขอขยายราชินีไม้ เป็นอ่า King of Pentacles ค่ะราชาเหรียญนะคะ สุขภาพของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรแม่หมอเชื่อว่า สุขภาพคุณ ให้ระวังเรื่องของ โรคเก่ากำเริบนะ โรคเก่ากำเริบ ไม่แม่หมอไม่รู้ว่าคุณมีโรคเก่าอะไรที่แต่ก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นนะมันมีโอกาสที่จะกลับมาอีกนะจะทำให้คุณว้าวุ่นใจละ จะทำให้คุณคิดหนักละอ่ะมาอีกแล้วหรออะไรเงี้ยต้องรักษาอีกแล้วหรอ นะคุณพยายามรักษาด้วยนะอืมพยายาม รักษาตัวเองให้ดีด้วยเพราะว่าแปดถ้วยเนี่ย มันเป็นโรค ที่คุณเคยเป็นอยู่แล้วอะแต่คุณรู้สึกว่าเหมือนว่าเออคุณไม่ค่อยที่จะ เหมือนว่า มันเป็นอยู่แล้วแต่คุณค่อนข้างที่จะละเลยนะ ละเลยในสิ่งที่มันเป็นปัญหาในสิ่งที่คุณเป็นอยู่สุขภาพ สุขภาพจริงๆของคุณมันไม่ใช่ว่าจะเลวร้ายนะมันก็เป็นสุขภาพที่มันเคยดีมาก่อนนั่นแหละเคยแข็งแรงอะไรดีนั่นแหละเนี่ยเนี่ยแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเคยเป็นมาแล้วคุณก็รักษานะไปตามหมอนัดหรือกินยาที่หมอให้มาหรือว่า มันเป็นอาการที่คุณยอมแพ้แล้วอย่าเพิ่งยอมแพ้นะแม่หมอเชื่อว่าคุณจะหายแน่นอนแหละนะ อืมมันไม่ได้อะไรเป็นร้ายแรงขนาดนั้นแต่มันจะเป็นโรคเก่าอะโรค อืมอาจจะเป็นเครียดมากเครียดมากหรือว่าเป็นโรคอะไรที่คุณเคยเป็นมาแล้วอะนะ ให้พยายามรักษา นะเห็นไหมคุณจะ อ่าหายได้แหละคุณจะหายขาดคุณจะมีหมอดียาดีนะรักษาให้ให้โรคของคุณหายขาดได้นะ อ่าขอให้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกไปนะคะก็ขอจบคลิปของชาวราศีมังกรและลัคนามังกรใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยปรากฏที่หน้าบนจอแล้วนะเบอร์โทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์เพื่อนๆเข้ามาได้เลยนะคะก็หรือคลิกเข้ามาที่รายละเอียดข้างล่างนี้คลิกใต้โพสต์ข้างล่างนี้นะก็จะเป็นรายละเอียดของแม่หมอน้ำอ้อยนะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนจะด้านของความรักเรื่องของการเงินการงานสุขภาพหรือว่าโชคลาภนะให้คุณมาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอน้ำอ้อยตอนนี้คิวว่างมากนะคะก็เข้ามาดูได้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณก็จะได้ดูคลิปของแม่หมอน้ำอ้อยแบบนี้ได้ทุกๆเดือนนะคะอัปเกรดได้เรื่อยๆนะคะก็สำหรับวันนี้แม่หมอน้ำอ้อยก็ขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย